สวัสดีค่ะนักเรียน อ่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสามหลักนะคะ ในหัวข้อย่อยนะคะ การคูณที่มีจำนวนสามหลักกับจำนวนที่เป็นพหุคูณของสิบ พหุคูณของสิบก็อย่างเช่น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะคะ ที่มันลงท้ายด้วยศูนย์ หนึ่งตัวนั่นเอง มันคือพหุคูณของสิบนะคะ อ่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะ อันเนี้ยอยู่ในหนังสือเรียน หนังสือเรียนนะคะ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง หน้าที่หกสิบห้านะคะ อันนี้อยู่หน้าที่หกสิบห้านะคะนักเรียน อ่ะ มาดูตัวอย่างนี้เนาะ หาผลคูณของหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณสี่สิบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ เราจะทำได้สองแบบนะคะ ก็คือแบบแรกเนี่ย หาผลคูณของ หาผลคูณของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณกับสี่ โดยการที่เราตัดศูนย์ออกไปหนึ่งตัวก่อน ตัดศูนย์ท้ายออกไปหนึ่งตัว ตัดศูนย์ท้ายออกไปหนึ่งตัว แล้วก็ทำการคูณ ทำการคูณนะคะ โดยที่เวลาเราคูณเนี่ย เวลาเราได้คำตอบแล้ว ตรงคำตอบสุดท้ายเราจะนำศูนย์มาใส่เพิ่มอีกหนึ่งตัว อ่ะดูตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวนะคะนักเรียนสักครู่นะ กล้องมันสั่นค่ะ แป๊บหนึ่งนะ ยังไงดี อ่ะ อ่ะ ต่อนะคะ ต่อนะคะนักเรียน อ่ะ ขั้นแรก อ่ะ ไม่ใช่สิ วิธีแรก วิธีแรกเราจะทำโดยการตัดศูนย์ออกไปนะคะ ทำโดยการตัดศูนย์ออกไปนะคะ ก็คือ สี่คูณห้า ได้ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สอง สี่ สอง แปด ทดอีกสองเป็น สิบ สิบ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ทดอีกหนึ่งเป็น ห้า นักเรียนใส่ห้า อย่าลืมว่าไอ้ขั้นเนี้ยเราตัดศูนย์ออกไปถูกไหมคะนักเรียน เมื่อเราตัดศูนย์ออกไป อืม นักเรียนไปเขียนขั้นต่อไปเลย ขั้นต่อไปลอกโจทย์เหมือนเดิม เอ่อ ลอกโจทย์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สี่สิบ สี่สิบ เลยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมีพหุคูณของสิบเพิ่มมาหนึ่งตัว หรือว่าศูนย์เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว นักเรียนดึงศูนย์มาใส่หนึ่งตัวเลย แล้วนำคำตอบที่คิดได้ตอนแรกใส่ไปเลย ก็จะกลายเป็นได้คำตอบเป็น ห้าพัน ก็คือตอบ ห้าพัน นะคะ เหมือนกับไอในช่องสีเขียวนี้นะคะ ขั้นที่หนึ่งหาผลคูณของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสี่ได้เท่ากับห้าร้อย ซึ่งอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสี่ได้เท่ากับห้าร้อยดังนั้นถ้าถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสี่สิบก็จะต้องได้ ห้าพัน นะคะ หรือคิดอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะ ร้อยยี่สิบห้าคูณกับ สี่สิบเนาะ ถ้ามันเป็นพหุคูณของสิบพหุคูณของสิบมันมันศูนย์มันจะต้องอยู่ท้ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นพหุคูณเนาะ อ่ะ นักเรียนดึงศูนย์ลงมาได้เลยหนึ่งตัว จากนั้นคูณตามปกติก็คือสี่ ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่ สอง แปด อันนี้คือวิธีลัดนะคะสี่ สอง แปด แปดแล้วทดอีกสองเป็นเก้า สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ทดหนึ่งเป็นห้าอ่ะ ได้ ห้าพัน เหมือนกัน นะคะ แต่ตามตัวอย่างที่คุณครูสอนนักเรียนอ่ะคือเขาทำสองขั้นนะคะทำแบบตัดตัดศูนย์ไปก่อน ตัดพหุคูณของสิบไปก่อน แล้วก็ค่อยเพิ่มเพิ่มพหุคูณของสิบนะคะ อ่ะ มาดูข้อ มาดูตัวอย่างต่อไปเลย ตัวอย่างนี้นะ หาผลคูณของ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คูณ สามสิบ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คูณ สามสิบ วิธีทำ ขั้นแรกตัดศูนย์ไปก่อน ตัดศูนย์ไปก่อนนะคะ ก็คือเอาพหุเอาพหุคูณของสิบออกไปก่อน เราก็จะได้ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คูณ สาม อ่ะ เริ่มคูณเลยนะ สาม คูณหนึ่ง ได้ สาม สาม คูณสอง ได้หก สาม คูณสี่ ได้ สิบสอง ไม่มีทดเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะว่าเราคูณ สามสิบ ใช่ไหม ให้เราเพิ่ม พหุคูณของสิบไปอีก พหุคูณของสิบ เอ่อ พหุคูณของสิบของเลขสามเนี่ย มันคือ สามสิบ ถูกไหมคะนักเรียน อ่ะ ตั้งคูณเหมือนเดิม สี่ สอง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คูณ สามสิบ ใส่ศูนย์ไปหนึ่งตัว เพราะว่ามันเป็นพหุคูณของสิบ แล้วนำคำตอบที่เพิ่งได้เมื่อกี้ใส่ลงไปเลย ดังนั้นจะตอบได้ว่า สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คูณ สามสิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบ นะคะ ตัวอย่างข้อนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูในแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน แบบฝึกหัดของนักเรียนอยู่หน้า สี่สิบหก นะคะ อยู่ในหน้า สี่สิบหก นะ อ๋อ ข้อนี้ครูยังไม่ได้คิดแบบ วิธีลัดให้ดูนะ วิธีลัดนะคะ นะ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คูณ สามสิบ สี่ร้อย เดี๋ยวครูขอจับกล้องแป๊บนึง ยี่สิบเอ็ด คูณสามสิบ พหุคูณของสิบใช่ไหมคะ นักเรียนดึงศูนย์มาได้เลยหนึ่งตัวให้ตรงกับหลักของมันเอง แล้วก็จากนั้นลงมือคูณสามได้เลย สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สี่ สิบสอง คำตอบที่จะได้ก็ตรงตาม ตรงตามตัวอย่างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูจะดูในเล่มแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะ แบบฝึกหัดของเรา พหุคูณของ พหุคูณของ สิบ อ่ะ หน้า สี่สิบหก หน้า สี่สิบหก นะคะ นักเรียน การคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสามหลัก แสดงวิธีหาผลคูณของจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่เป็นพหุคูณของ สิบ นักเรียนทำแบบสองขั้นเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือ อ่ะ ขั้นแรกตัดพหุคูณไปก่อน ตัดตัดศูนย์ไปก่อน เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนิดนึง อ่ะ โอเค สองร้อยแปดสิบสอง คูณกับ ห้า ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นด้วยปากกาแดงนะคะ อ่ะ ห้า ห้าคูณสองได้ สิบ ถูกไหม สิบใส่ศูนย์ทด หนึ่ง ห้าคูณแปดได้ สี่สิบทดหนึ่งเป็นสี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทด สี่ ห้าคูณสองได้ สิบ สิบทดอีกสี่เป็น สิบสี่ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดง สองเส้นนะคะ ขั้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว ขั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นที่สองต่อ เพราะว่าเนี้ยเราคูณแค่ห้า แต่ว่าประโยคสัญลักษณ์ของเราต้องคูณห้าสิบถูกไหมคะ อ่ะ นักเรียนขีดลูกศร จะด้วยปากกาแดงหรือปากกาน้ำเงินก็ได้นะคะ ขีดลูกศร แล้วตั้งคูณอีกหนึ่งรอบ แต่อันเนี้ยเราจะไม่ ไม่คำนวณแล้ว เราจะนำคำตอบที่ได้เมื่อกี้มาใส่เลย คูณห้าสิบใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะ คูณห้าสิบนะ อันเนี้ยเป็นพหุคูณของสิบแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ใส่ศูนย์เพิ่มไปที่หลักหน่วยหนึ่งตัว แล้วนำคำตอบที่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ไปใส่ได้เลย ไล่ตั้งแต่ท้ายไปเลยนะคะ อันนี้ศูนย์ ห หนึ่ง สี่ แล้วก็หนึ่ง ใส่ลูกน้ำให้ครบ ดังนั้นข้อนี้คำตอบจะได้ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย โอเคนะคะ ข้อนี้จะได้คำตอบ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เวลาเขียนตอบก็เขียนเป็นเลขไทยเลย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ทำตามนี้นะคะ นักเรียนคะ มีอีก มีหกข้อนะคะ ในหน้า สี่สิบหก นะ หน้า สี่สิบหก นะคะ หน้า สี่สิบหก นะลูกนะ หนึ่งหน้ามีทั้งหมด หก ข้อนะคะ ทำตามตัวอย่างนี้เลยนะคะลูก แล้วก็เสร็จแล้วนักเรียนส่งคุณครูใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ เรื่องนี้ครูอยากจะฝากให้นักเรียนฝึกท่องสูตรคูณบ่อยๆนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราเจอกันในเรื่องถัดไปที่เป็นเรื่องอาการคูณของพหุคูณของหนึ่งร้อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันเรื่องถัดไปนะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ